สำหรับใครที่กำลังเลือกซื้อปัตตาเลี่ยนดีๆสักตัวอยู่เนี่ย วันนี้ผมมีปัตตาเลี่ยนอีกตัวหนึ่งอยากจะมาแนะนำนะครับ และวันนี้เราอยู่กับ Wmark NG-133 ปัตตาเลี่ยนไร้สายอีกตัวหนึ่งที่ทางร้านเราอยากจะแนะนำมากๆเลยครับ คือตัวนี้ดีไซน์มันสวยมากๆ body เป็นพลาสติก ABS สีฟ้าพาสเทล จับได้ค่อนข้างถนัดมือ น้ำหนักเนี่ยไม่เบาไม่หนักจนเกินไป และที่สำคัญรุ่นนี้มีแท่นชาร์จแถมมาให้ด้วยครับ ตัวเครื่องมาพร้อมกับมอเตอร์โรตารี่ 8,000 รอบต่อนาที แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนนะครับ 2,500 มิลลิแอมป์ตัวนี้ถ้าชาร์จเต็มเนี่ยสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 4 ชั่วโมง ตัวฟันตัดเนี่ยจะเป็นฟันเฟดแบบระบายความร้อนนะครับ ส่วนฟันบนเนี่ยจะเป็นแบบเซรามิกนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าคมเสียงเงียบและร้อนช้ามากๆ ส่วนตัวปรับฟันด้านข้างก็จะสามารถปรับได้ 4 ระดับนะครับ อุปกรณ์เสริมอื่นๆที่ให้มาก็จะมีน้ำมันหยอดฟันปัตตาเลี่ยน แปรงปัดทำความสะอาด ฟันรอง 8 เบอร์ สายชาร์จสำหรับต่อกับแท่นชาร์จ หรือจะชาร์จกับตัวปัตตาเลี่ยนโดยตรงก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ ส่วนราคาอยู่ที่ 1,250 บาท ทางร้านรับคมให้พร้อมใช้ ท่านใดสนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทัก inbox มาสั่งซื้อกับทางร้านได้เลยนะครับ